วันๆน่ะ เอาแต่คุยกับนก ไปทำการบ้าน
ครับพ่อ
นกมาวางทำไมเนี่ย
พ่อครับ อยากไปเตะบอลกับพ่อ อยากให้พ่อพาไปกินหมูกระทะ อยากให้พ่อเห็นผมเรียนจบ อยากให้พ่ออยู่กับผมไปนานๆ อยากให้พ่อเลิกเหล้า
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับ เข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ